สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการร้อยเชือกรองเท้าคอมแบทแบบใหม่ แบบเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ เริ่มแรกเลยโดยแบ่งเชือกออกเป็น3ส่วนเท่าๆกัน แล้วนำส่วนที่สั้นนะครับ มาสอดเข้าทางด้านในของรองเท้าคอมแบท สอดจากด้านนอกเข้าด้านในนะครับ ฝั่งในของรองเท้า แล้วปล่อยปลายสายไว้ด้านหลัง นำปลายอีกด้านหนึ่ง สอดจากด้านนอกเข้าด้านในเช่นกันนะครับ และสอดออกในรูบนถัดไปนำมาสอดเข้าโดยที่ลอดใต้เชือกเส้นแรกของเรานะครับ แล้วก็เสียบออกรูบนถัดไปโดยทับเชือกเส้นนี้ เส้นที่เราทิ้งไว้ตั้งแต่ครั้งแรกทำแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ จนครบทุกรูครับเมื่อถึงรูบนสุดก็นำปลายเชือกทั้งสองข้าง เสียบออกมา แล้วก็จัดสาย สำหรับการจัดสายก็ดึงไล่สายนะครับ เส้นเดียวเลย ดึงไล่ไฟไปมา เมื่อไล่สายเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลายสายของเราจะอยู่ใกล้เคียงกัน เวลาเราใส่นะครับก็ผูกไว้ด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อง่ายต่อการเก็บสายเข้าไปในรองเท้า แล้วก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการผูกสายแบบใหม่ ผมขอจบการแนะนำ การผูกรองเท้าคอมแบทนะครับแบบใหม่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ